สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้อง พี่น้องเคยเห็นป่ะครับนี่ยังนี่ครับ แหนแดงพะนะเป็นอาหารของสัตว์เป็นอาหารเสริมหรือว่าเป็นโปรตีนวิตามินอย่างดีเลยครับ ของสัตว์บ่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดใดครับ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ได้หมดครับโอ้ยมาเบิ่งเอาครับพี่น้องบัดนี้
ผมเอาเห็ด เห็ด
เบิ่งเอาโลดครับเบิ่งเอาอันนี้เห็ดหยังครับนี่
เห็ดละโงกครับ
เห็ดละโงกเห็ดธรรมชาติบ่อาจารย์
แม่นครับธรรมชาติ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้อาจารย์เนี่ยครับผมก็
อาจารย์บุญรัตน์บัวลาครับ
อาจารย์บุญรัตน์บัวลาสอนหนังสืออยู่ทุ่งเทิงนั่นบ่ครับ
ครับอยู่ทุ่งเทิงยิ่งวัฒนาครับ
โอ้ทุ่งเทิงยิ่งพัฒนาโอ้เดี๋ยวนี้อ่าพี่กัดอยู่บ้านเอียงก็ครับนี่มัน
บ้านโคกพัฒนาครับ
โอ้ตอนนี้ไอ้นี่มันอยู่โคกพัฒนานะครับตำบลเอียงครับ
ตำบลบัวงามอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ
โอ้อำเภอเดชอุดมนะครับ
ครับ
ผมสะออนอันนี้ไหมครับนี่เฮ็ดนี่ครับ
<laughs> ไปเก็บมาเมื่อเช้าเลยครับอยู่ในป่า
โอ้ย อยู่ในป่าป่าเอียงครับนี่
ป่าศาสตร์ครับ ผม
ป่าศาสตร์
ครับ มันเป็นป่าศาสตร์
ปลูกบ่ครับต้นศาสตร์นี่
ต้นศาสตร์อ่ามันเป็นต้นศาสตร์เก่าครับที่อยู่ในสวนยางนะครับ
อืม
ที่ผมผมบ่ตัด
ครับ
ผมให้พ่อเราตัดนะครับ
โอ้
ให้อนุรักษ์ไว้นะครับแล้วก็ปลูกไว้แล้วก็ผมก็ปลูกแซมไปเรื่อยๆตอนนี้ก็หลายแล้วครับมีแต่ป่า
<laughs>
นักกระเทศหน้าก็มีแต่ต้นไม้เบิดครับปลูกไว้ครับ
ครับพี่น้องอันนี้เพิ่นบ่ท่านแต่ว่าซื้อซื้อเอ่อชื่อซื้อสวนเฮาก็มีมีแล้วบ่ครับ
เออผมตั้งเลยครับ บ้านสวนสุขใจฟาร์มนะครับ
บ้านสวนสุขใจฟาร์มนะครับเนาะเอ่อพิกัดอยู่บ้านโคกพัฒนาเนาะครับเนาะ
ครับ
ตำบล
ตำบลบัวงามอำเภอเดชครับ
ตำบลบัวงามอำเภอเดชนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิมีแนวให้เบิ่งหลายอันหลายแนวมีแต่สิ่งมีประโยชน์เป็นที่น่ารู้จักกับเป็นที่น่าเรียนรู้อีหลีครับหลายอันหลายแนวหลายอย่างบ่ว่าสิเป็นเห็ดเป็นหยังเห็ดนี่บางเห็ดเห็ดไออาจารย์ได้ปลูกเห็ดอีหยังนะครับ
อัน
ที่เพาะไหมครับเอาเสียมันมา
นี้ครับที่ผมเห็ดนี่คือดอกเถามันผมจะมาเห็ดเห็ดเสือเห็ดนะครับ
โอ้ใส่ดูครับ
นี่ครับซุ่มนี้ผมจะมาเห็ด
โอ้ดอกทองที่เขามาเสียเชื่อป่ะครับ
แม่ครับ ผมจะมาขยายครับ
เอาเอาเรื่องเห็ดเฮาจังไว้ที่หลังนะครับเนาะเอา
ที่แบบ ผมจะมามัดไว้
อืมครับครับครับ
มัดไว้เสือเ
โอ้ยนี่นี่ผมอยากถามเรื่องนี้ครับนี่
เออ
นี่ครับ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหยังก่อ
แหนแดงครับ
แหนแดงนะครับเนาะ
ครับ ตัวนี้แหนแดง
มันมีประโยชน์ไอ้จังใดนะครับนี่คือที่เลี้ยงไว้จังซี่
ประโยชน์ครับใส่เลี้ยงปลาครับเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูก็ได้ครับ บางคนเขาก็ไปเลี้ยงงัวนะครับได้เบิดครับ
โอ
เอามาเฮ็ดปุ๋ยก็ได้ครับ
้
แล้วก็เอาไปใส่ในนาข้าวครับเฮ็ด
แสแสดงว่ามีโปรตีนมีมีวิตามินมีมีเอ่อ
แม่นครับโปรตีนสูงครับ
โปรตีนสูงครับ
ครับโปรตีนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ปาดเลี้ยงง่ายบ่ครับนี่จังซี่เพื่อสิได้
จะว่าง่ายก็ก็ว่าง่ายจะว่ายากก็ว่ายากเพราะว่ามันมีโรคอยู่นะครับ
โอ
ก็คือถ้าหนอนลงนี่ก็ก็ตายเบิดบ่อเลยนะ
้ โอ้คันน้องนอนลงบ่ได้
ครับเพราะผมก็หนอนลงหลายรอบแล้วนี่ผมแก้ปัญหาโดยการเอาปลามาใส่นำนะครับ
โอ้ต้องเอาเอาปลาลงมาใส่พร้อม
ผมเอาปลาดุกมาใส่ให้มันกินหนอนครับเพราะว่าหนอนมันมาฟักตัวอย่างนี้
อืม ครับครับ
ก็เลยแก้ปัญหาได้ดีดีอยู่ครับแล้วก็แล้วก็แหนจะงามเร็วนะครับดอกมันจะใหญ่เร็วนี่ต้น
ที่แรกเริ่มเดิมที่เลยอีหลีนี่เฮาลงมาเอาเฮาเอามาเพาะไว้ไว้ส่ำใดครับ
บ่หลายครับ
ฮะ
ผมสั่งมาที่แรกร้อยเดียวนะครับ
ร้อยเดียวร้อยเงินนี่บ่ครับ
ครับร้อยเงินครับ
อืม
ร้อยเงิน
เพิ่นเพิ่นขายเป็นกิโลกิโลเท่าใด
ตอนนั้นผมสั่งมากิโลละห้าสิบบาทผมสั่งมาสองกิโลครับแต่
โอ้ห้าสิบบาท สองกิโล
ครับก็มาเลี้ยงมันก็มันก็ตายหลายรอบนะครับ
ขายแล้วหรอกแต่ว่าก็ก็ซื้อมาเพิ่มเนี่ยซื้อมาใหม่แน่
ครับก็ซื้อมาใหม่
ศึกษาไปนำบ่ครับอาจารย์
ครับศึกษาวิธีเรียนรู้ไปนำ
ลองผิดลองถูกเพิ่นเอิ้นครับ
ครับลองไหมลองเป็นครับ
เขาเขาก็ปล่อยลงสิได้ได้ได้เฮ็ดอิหยังบำรุงอิหยังแหน่บ่ครับจั่งใด
เอาขี้งัวใส่ครับผมจะเอาน้ำน้ำหมักขี้งัวใส่
ครับ
ครับขี้งัวแล้วก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ
โอ้ครับครับ
ที่เฮ็ดไว้ได้นะครับ นี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ครับเบิ่ง
ผมเฮ็ดไว้
โอ้เฮ็ดเองเลยบ่ครับนี่
เฮ็ดเองครับ
โอ
แสงหัว้เสือเราก็เอาใส่
นี่ครับ สุดยอด
เอาไข่เอ่อน้ำปลาผงชูรสนะครับใส่ผสมน้ำแล้วก็เอามาใส่เป็นขยายหัวเชื้อไว้
เฮ็ดเฮ็ดไว้ไอ้โดนบ่ครับนี่เพื่อสิได้จังซี่หมักไว้
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับหกเจ็ดมื้อมันก็แดงนะครับ
อาทิตย์หนึ่งก็ใส่ได้เลยขอแต่ว่าให้เป็นแดงๆสิก็ถือว่าใส่ได้แล้ว
ครับก็ใส่ได้แต่ว่าถ้าถ้าอยากให้มันดีก็คือเอาไว้โดนๆมันก็จะเชื้อมันจะมันจะดีกว่านะ
โอ้ถ้าไว้โดนโดนเท่าใดยังดี
แม่นครับ
เพราะมันเป็นธรรมชาติบ่ได้มีสารหยังบ่ครับ
บ่ครับ
เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
ตัวนี้เป็น
อันนี้
ปรับสภาพน้ำ
อันนี้เฮาลงไว้โดนปานใดครับซ้ำนี่
ตัวนี้อาทิตย์หนึ่งนะครับอาทิตย์สองอาทิตย์แต่มันมันยังบ่ทันได้จักเทื่อผมก็ตักขายเรื่อยนะครับ
อืม โอ้
แต่ว่าตัวนี้บ่บ่ซูนมันล่ะครับก็คือสิเอาบ่อใหม่นะครับ
ครับ ครับผมไปพี่น้องไปเบิ่งบ่ออีกบ่อหนึ่งมีหลายขนาดเด้ครับนี่
มันมีหลายแบบครับผมเลี้ยงใน
ที่แรกผมเข้ามาผมว่าเลี้ยงกบบ่อาจารย์สุดหรอกคือผู้พ่อแทนดอก
ในกะละมังก็มีผมทดลองเลี้ยงหลายแบบนะค้รับ
โอ เลี้ยงหลายแบบ
ครับ
แต่ว่าก็อันนี้แหละแต่ว่าเลี้ยงหลายแบบรูปแบบ
ครับครับ
ว่าอันใดมันสิดีกว่ากัน
แม่นครับ
เอาครับก็คือเลี้ยงเฮาสิเลี้ยงในกะละมังนะครับ
แม่นครับอันนี้กะละมังบอกกะละมังเนี้ยผมก็มาใส่ไว้นะครับอันนี้เพิ่งตักออกไปตักเอาไปขายข้างล่างนี่ครับ
ครับ
ก็ได้อยู่บางแน่ก็เลยขยาย
แต่ว่าคันเฮาขายเฮาก็ตักตักเอาไปเลยบัดนี้ตัก
ครับตักมาแล้ว
ตักสั่งเลย
บ่ครับต้องเอามาพักไว้ก่อนคืนหนึ่งครับ
โอ้พักซะก่อนบ่ครับ
ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนครับจั่งเอาไปขายครับครับ
แต่หังหังบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังครับ
เอ่อถ้าสมมุติว่าเพิ่นสิเอาไปเลี้ยงต่อนี่ก็คือให้มันสะเด็ดน้ำคือกัน
ครับ อยู่อยู่ได้สี่ห้ามื้อครับห้าห้กมื้อก็ได้ครับ
บ่เป็นหยัง โอ
เพราะว่าผมส่งให้ลูกค้าทั่วประเทศนะครับ
โอ้บ่เป็นโอ้ส่งลูกค้าทั่วประเทศ
ทั่วประเทศเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเบอร์โทรก่อนนะมันสิลืมไอ้บอกเบอร์โทรพี่น้องเขาเนี่ย
เอ่อเบอร์โทร ศูนย์แปดห้า ศูนย์เจ็ดสี่ หกสองเก้าสี่
เอาทวนไหมครับ
ศูนย์แปดห้า ศูนย์เจ็ดสี่ หกสองเก้าสี่
ครับเดี๋ยวผมสิเอาใส่ในในในปกคลิปนะครับพี่น้องหรือว่าใต้คลิปครับเดี๋ยวผมเบอร์โทรของอาจารย์เพิ่นถ้าผู้ใดสนใจก็คือมาครับติดต่อได้
มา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 ศึกษานี่
ศึกษาพร้อมเอาไปเลี้ยงพร้อมครับหรือว่าเฮาสิซื้อไปให้ให้ปูให้ปลาเฮาหรือว่าให้หยังก็ได้งัวคือว่าได้ได้ยินข่าวว่างัวก็กินได้บ่
แม่นครับ แถวสกลเขาเขาเดี๋ยวนี้พวกไอ้กรมวิชาการเกษตรเพิ่นไปสนับสนุนแหละครับ ให้เลี้ยง พวกเขาเขาเลี้ยงงัวหลายเขาก็เอาแหนแดงนะครับเลี้ยงงัว
อืม ครับ
ครับผม ผมก็ไปเลี้ยงไก่ ไก่ก็ได้ผลครับ
อืมไก่ตีไก่หยังก็ช่าง
ไก่เฮานะครับไก่
มันสิสมบูรณ์
แม่นครับ เอาผสมผสมมันห้ำหรือผสมหัวอาหารให้มันกินเบิดดีกันครับ แล้วลองเลี้ยงด้วยตนเอง
คือว่ามันเป็นโปรตีนมันสิสร้างภูมิคุ้มกันเนาะครับเนาะมันสิสมบูรณ์พร้อมคือว่ากันมันสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์แล้วอิหยังก็สร้างมันสิมันสิมีภูมิต้านทานโรคได้
ครับ ครับ
ก็สิบ่เป็นหยังหยังมักง่าย
ผมเอิ้นมันว่าเป็นเป็นพืชมหัศจรรย์
อ
ครับ ปืระโยชน์มันหลายนะครับ
ม พืชมหัศจรรย์
เอามาเฮ็ดปุ๋ยผมก็เอาไปใส่นำต้นไม้พร้อมเพราะว่าผมปลูกต้นไม้ผมก็เอาตัวนี้ซุมซุมมันซุมมันหลายผมก็ตักมาตากแห้งนะครับ เอามาเฮ็ดปุ๋ย
ครับ
แต่ผม
ครับพี่น้องเริ่มแรกอีหลีหรอนี่คืออาจารย์เพิ่นซื้อมาสองกิโลกิโลละห้าสิบบาท แล้วก็นี่แหละครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งปุ่นบ่อพุ่นข้างพุ่นกับแม่นเด้อครับพุ่นครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งบ่อทางพี่ครับพาอาจารย์ไปพาพี่น้องเบิ่ง
เอาไปเบิ่งดีกว่า
พุ่นแล้วครับ ครับนี่ก็คือ ความยาวเท่าไหร่อาจารย์
ไอ้เก้าเมตร
เก้าเมตรกว้างก็สอง
ครับ
ครับ
เดี๋ยวสิเอาอาหารมาให้มาให้มาให้ปลานำบ่เบิ่งบ่
ครับเบิ่งเบิ่งอ่า
เพราะว่า ผมประยุกต์
อยู่นี่อยู่นี่กากาประมาณเบิ่งอยู่อาจารย์มันสิได้จักกิโลนี่ครับมันเต็มที่เด้อนี่
บ่ครับถ้าเต็มนี่ได้อยู่ประมาณ
ถ้าถ้า
สามสี่โลอยู่หรอกครับสามสี่โล
อืม
หรือห้าโลได้ได้
ครับครับ อันนี้อาหารอาหารปลาอยู่ในนี่ปลาดุกบ่ครับพี่
แม่นครับ ผมเอาปลาดุกมาเลี้ยงใส่น้ำครับ
โอ้เรียกสินั่นให้มันกินอันนี้แหละเนาะเป็นอาหารอ่ามัน
แม่นครับเพราะว่าผมทดลองมาแล้วผมว่า มันมันช่วยเรื่องหนอนหนอนลงได้ครับ
อืม
พอเอาปลาดุกมานี่
เออถ้านอนมากก็กินนอนอยู่แล้วกินแมงอยู่แล้วปลาดุก
แม่นครับ หนอนมันก็กินครับ
ครับก็ตัดปัญหาตัวนี้ไป
ครับก็
ก็ซอยได้หลายเติบซอยได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์พุ่นแหละครับคันปลาดุก
ครับ ครับ ก็ถือว่าได้สองอย่างเลยได้ทั้งแหนแล้วก็แหนก็งามเร็วนะผมสังเกตว่า
ครับ เออเอาทั้งขึ้นทั้งล่องบ่มีแนวเสียครับมีแต่ได้กับได้ครับ
ครับ ครับคันเอาปลามาเลี้ยงใส่คือจั่งแหนมันดอกใหญ่กว่ากันนะครับ ผมเลยทดลอง
แล้วบัดนี้เขาขายขายโลเท่าไหร่ครับอาจารย์
กิโลแปดสิบบาทครับ
โอ้แปดสิบบาทแต่ว่าส่งส่งก็เอ่อที่เขาส่งส่งก็ได้แม่นบ่ครับ
ครับ ผมส่งทั่วประเทศครับ
จักกิโลขึ้นครับจังส่ง
ส่งเบิดครับตั้งแต่กิโลหนึ่งขึ้นไปครับ
โอ้ตั้งแต่กิโลหนึ่งขึ้นไปครับ
ครับ ถ้าสิบกิโลก็ส่งส่งฟรีเลยครับก็บ่มีค่า
โอ้บ่มีค่าส่งครับค่าสิบกิโลขึ้น
ครับ ครับ
ครับ
กิโลหนึ่งเนี่ยผมจะคิดค่าส่งอยู่ห้าสิบบาทนะครับ
ให้ติดต่อโทรมาเด้อครับเด้อผมสิเอาเบอร์โทรเม่นไว้ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าสิมาโดยตรงเลยคือบ้านหยังก็ครับบ้าน
บัดโคกพัฒนาหรือเขาไปเบิ่งในเฟซผมก็ได้ครับ
เฟซบุ๊กชื่อหยังครับ
เอ่อเกษตรอีสานคนรักป่า
โอ้เกษตรอีสานคนรักป่าเด้อครับพี่น้อง
ครับผมครับผม
ครับนั่นแหละเฟซเพิ่น
ติดต่อมาทางนั้นเลยครับ
ติดต่อมาทางนั้นได้กันผู้ใดสนใจติดต่อกับเขามาเลยครับเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหลังผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งฟาร์มเห็ดเพิ่นเด้อเพิ่นปลูกเห็ดแบบแต่ว่ามันเป็นเห็ดธรรมชาติบ่แม่นบ่แม่นเห็ดขอนเห็ดเห็ดเอ่อนั่งร่มนั่งนั่นเด้อครับอันนี้เพิ่นเอาเห็ดหยังบุมาเพาะ เพิ่นอาจารย์เพิ่นมักแนวจังซี่แต่ว่าต้นไม้เพิ่นปลูกเป็นพันๆต้นพุ่นครับ
ครับไลฟ์ครับต้นไม้
จักอีหยังเนี่ยเพิ่นมักปลูกมักฝังเพิ่นมักอยู่ทงอยู่ทาครับ
ครับที่ได้ให้แน่
สุดยอดเลยครับโอ้ยขอชื่นชมหลายๆนี่ครับ เพิ่นเป็นอาจารย์เป็นครูเลยครับ เขาก็บ่ปานใดเด้ครับพี่น้องพุ่นล่ะ
เออเขาบ่งามครับมันมันมัน
น้ำเฮาได้เปลี่ยนได้ถ่ายบ่จังได
ต้นนี้บ่ครับผมผมบ่ได้เปลี่ยนครับ
ครับผม โอ
ผมบ่ได้เป้ลี่ยนครับมีแต่เอาปุ๋ยเพิ่มให้มันเรื่อยๆครับ
มีแต่ปุ๋ยเพิ่มไปเรื่อย
ครับเอาขี้งัวอาทิตย์หนึ่งครับก็เอาขี้งัวหรือ
อืม ผมรู้สึกว่าน้ำมันสิใสๆมันสิกรองน้ำเองว่าพวกแหนพวกหยังนี่ครับ
อันนี้แม่นครับตัวนี้มันก็ช่วยกรองน้ำพร้อม
ซอยกรองน้ำอยู่แล้วแหนนี่นะครับเพราะว่ามันเป็นเป็นสายพันธุ์เดียวกันกับแหนที่เฮาเห็นอยู่ในสาในหนองเฮานั่นแหละครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็แม่นม่อนมันหยังโอ้ยจักอีหยังต่ออีหยังเลยครับพี่น้องอากลากอยู่
โอ้ยครับ
เอ่อมีแต่แนวมีแต่แนวขายได้เลยครับนี่ม่อนก็ไม่เป็นธรรมดาเอาแบบนี้พี่น้องครับเอ่อคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้ก็นะครับอาจารย์เนาะเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหลังจังสิพาไปเบิ่งหลายอันหลายแล้วนี่ครับที่สวนเพิ่นเพิ่นมีแนวปลูกเป็นแต่ศึกษาเป็นแต่มาหาเพิ่นครับ
ครับ
ขอบคุณหลายด้วยครับอาจารย์ขอบคุณมากครับขอบคุณหลายครับที่ติดตามและชมครับ
ครับผมครับครับครับสวัสดีครับ